สวัสดีจ้า มื้อนี้มาพบมาพ้อกับช่อง Benja Channel อีกแล้วนะจ๊ะ มื้อนี้พามาเข้าสวนเก็บใบแมงลัก เป็นดอกแล้ว จะเก็บไปกินกับขนมจีนจ้ะมื้อนี้ มื้อนี้เฮ็ดน้ำข้าวปุ้นเนาะ น้ำข้าวปุ้น เอ่อ กะทิ แล้วก็ใส่น้ำปลาร้านิดนึง ได้เวลาแล้ว อยากกินมาหลายมื้อแล้วจ้ะ ก็เลยว่าสิมาเก็บ หลังจากที่เก็บไปกินกับขนมจีนนี่ก็สิมาเก็บไปแช่แข็งแล้วจ้า เพราะว่าเดี๋ยวก็หนาวแล้วเนาะ มื้อนั้นเอื้อยเพิ่นมาเก็บไป บ่รู้ว่าเพิ่นไปเฮ็ดอิหยังกินบุนี่ อืม หอมคัก แต่ว่ามื้อนี้เราจะมาเก็บไปกินกับขนมจีน แซ่บเลยแหละ เบิ่งแหน่พู้นน่ะ ฉ่ำเบิดแล้ว มันยาวออกมาทางย่าง ย่างกายไปกายมาแล้วก็ช้ำ เก็บไปเนาะจ้ะ บ่ เอ่อ เอาบ่หลายดอก เอาพอแค่กินเบิดคาบเดียว นี่ แล้วก็สิไปหา เอ่อ ผักอื่นอีกจ้ะ ไป ได้แล้วใบแมงลัก อยู่ในบ้านผักนี่ละ เราจะมาลองเอาใบบัวบกไปกินนำ มันจะแซ่บบ่ฮึ จะเด็ดเอาแต่ใบนะจ้ะ ใบบัวบกเนาะ บ่เคยกินจักเทื่อ เคยกินแต่กับป่น แต่ว่าบ่เคยกินกับน้ำยาขนมจีน ก็สิมาเลือกเอา ใบใหญ่ๆจักหน่อย ผู้ใดเคยกินก็บอกแหน่เด้อ มันแซ่บบ่ มาจ้ะ เม็ดก็เริ่มออกแล้ว เริ่มได้หลายเม็ดแล้ว เดี๋ยวก่อนหนาวจะมาเก็บ เอาไปไว้เฮ็ดเมล็ดพันธุ์เนาะจ้ะ ใบบัวบกบ้านเราหายากอยู่ มีแต่ใบใหญ่ๆงามๆทั้งนั้น มุมนี้คือมุมของบัวบก อืม ในป่ากะเพราหอมคัก เอามีดมาเนาะ ตัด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  ไปเฮ็ดน้ำใบบัวบก บ่เคยเฮ็ดกินจักเทื่อหรอก เคยแต่ซื้อเพิ่นกิน อยู่เมืองไทย เก็บเอาแค่นี้ก่อนนะจ๊ะ เอาไปลองเบิ่งว่ามันจะแซ่บบ่ ไป ไปทางนอกกัน ต้นอันนี้ ต้นอันนี้ก็ล้มโพลงคักแน่ละ อืม สามเถาะหาใหม่บ่ทันได้ได้อยู่ พาไปเก็บอย่างอื่นก่อนจ้า มาเบิ่ง เอ่อ สลัด เหลือหัวสุดท้าย จักสิเป็นจั่งใด ถอนไปเลย ทิ้งไว้นี่ก่อน เอาแต่ยอดยอดมันเนาะจ้ะ แล้วใบมันก็จะมาเก็บไปให้ไก่ โอ้โหย เบิ่งแหน่พู้นน่ะ บ่งามปานใดก็ยังมีตัวทากมากินนำอยู่ ท่านจะไม่จงไว้ให้ฉันกินเลยเหรอ จกไปก็ย้านพ้อทาก อืม ยักกระเดียม อื้ย เบิ่งแหน่พู้นน่ะ กำลังไต่กระดึบกระดึบอยู่ พู้นน่ะ อยู่ทางในพี้อีก เอ้ย อืม บ่ย้านนะจ๊ะ แต่ว่าขี้เดียด เบิ่งแหน่พู้นน่ะ นี่บ่ทันได้เบิด เอาไปแช่น้ำก่อนให้มันออก จะมาแช่ไว้ในกะละมังนี่ นี่ เป็นได ล้างผักไปในตัว ออกมาแล้วตัวหนึ่ง ปล่อยไว้จั่งซี้ก่อน เดี๋ยวจะมาเอา ต้นใบนะก็สิเก็บไปให้ไก่จ้ะ ใบกะหล่ำแก่ๆก็เอาไปนำ นี่ ไปเลย เสร็จเรียบร้อย ใบกะหล่ำแก่ๆก็เด็ดไป เก็บผักให้ทั้งไก่ทั้งคนมื้อนี้ เอา ไป กะหล่ำคันสิเก็บไปก็ย้านกินบ่เบิด เอาไว้ก่อน โหระพา แซ่บบ่โหระพากับอันขนมจีนเนี่ย บ่เคยลองจักเทื่อ เคยกินแต่กับโหระพากับก๋วยเตี๋ยว เก็บไปลองเหมือนกัน ลองให้มันเบิดละมื้อนี้ จ้ะ โหระพาหอมๆได้กำหนึ่ง พ้อสุกินี่อีกละ จะเก็บไปจ้ะ ลูกใหญ่แล้วเนาะ ใหญ่กว่านี้ แต่สิกินบ่เบิด เอาไปนำ มีดประจำตำแหน่ง อยู่ในสวน ขาดไป เดี๋ยวขาดละ นี่ บ่ใหญ่บ่น้อย พอดี หน่วยกลม มีอยู่สาม เอาไว้ก่อนนะจ๊ะ ต้นหอม อันนี้ก็ต้นหอมฝรั่งคือกันจ้า เก็บไปใส่นำ ใบน้อยๆฝอยๆ เอาไปกินกับขนมจีน อืม นั่งใกล้ถังนี่หอมขนาด ถังอิหยังพี่น้องรู้บ่ ถังสมบัติ ในสวน นี่จ้ะ กินกับขนมจีน นี่ถังนี่ ถังน้ำหมัก อืม เบิ่งฟักทองเพิ่นข้างบ้าน หน่วยใหญ่แล้วพุ่น เมล็ดทานตะวันเมล็ดใหญ่ขนาด อยู่ใต้ต้นบัวหิมะ เก็บเอาดอกขึ้นฉ่ายไปกินกับขนมจีน ดอกอ่อนๆ อืม ยุงอะ ยุงหลายขนาด ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด อืม เอาใบไปด้วย อืม ไหน อืม เป็นได โอ้ ต้นงามขนาด อยู่ข้างในใน ส่ำนี้แหละ เอาอย่างละนิดอย่างละหน่อย เอาบ่หลาย ฟักทองเริ่มแก่แล้วจ้า กิ่งออกมาไว้นี่แล้วเนาะ ทางในน่ะมันชื้น แต่ก็ตัดไปกินได้ละ เบิ่งมันฝรั่งที่เหลือจ่งไว้เอาพันธุ์ก็อยู่ในนี่ บ่ทันได้มาขุดออกเลย เดี๋ยวมื้อหน้าสิพามาเบิ่งเนาะจ้ะ เดี๋ยวมาเก็บ นี่ก็บัวหิมะ ต้นใหญ่แล้วจ้ะ มีหัวแล้วแหละ แต่ว่าคือสิบ่ใหญ่ปานใด บ่ทันได้ถึงเวลาช่วงฤดูกาลเก็บเกี่ยว ได้แล้วมื้อนี้พี่น้องกะละมังหนึ่ง น้อยหนึ่ง อันนี้กะละมังคน อันนี้กะละมังไก่เนาะจ้ะ แบ่งกัน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเด้อจ้ะ ขอบคุณทุกกำลังใจเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ เป็นกำลังใจให้นำเด้อจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้า อยู่ดีมีแรง สวัสดีค่ะ